สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เป็นฉบับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เนี่ยคุณเปลวให้ชื่อว่าวาสนาเรามีมาเท่านี้ หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นการตั้งคำถามก่อน คุณเปลวบอกว่า ผมเคาะไปเมื่อวานนี้นะครับว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็ปรากฏว่ามีเสียงเคาะตอบ ผ่านคอมเมนต์มาสามชื่อด้วยกัน หนึ่ง อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สองคือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็สามคือ เสี่ยตุ๋ยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหรือจะเรียกว่าเสี่ยพีก็ได้นะครับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ยังมีตัวแปรที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าก็มีเสียง เสียงติ่งมาบ้างนะครับว่าผมเนี่ย เห็นหัวนายกคนปัจจุบันเป็นหัวตอหรือยังไงครับ ถึงได้มองข้ามไปชนิดไม่ให้ราคาเลย เขาติ่งมาอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมเนี่ยเห็นนะครับผมเห็นครับเห็นทะลุกระทั่งว่านายกคนปัจจุบันเนี่ยเป็นได้แค่คนนั่งหน้ากระดานหมากรุกเท่านั้นเอง แต่เทวดาที่ยืนค้ำหัวอนันตหากครับเป็นคนเดินหมากในกระดาน สรุปก็คือ แปดเก้า เดือนของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเศรษฐาเป็นได้แค่นายกหุ่น ทักษิณกับยิ่งลักษณ์เป็นคนเชิดหุ่น นี่แหละครับ เป็นเหตุทำให้ผมเนี่ยมองข้ามเศรษฐาไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เอาละแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็จริง แต่อย่าลืมว่าการรับคำร้องของสวทั้งสี่สิบคนเอาไว้วินิจฉัยในประเด็นตั้งทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เท่ากับชนักจำเลยปักคาหลังเศรษฐาประจานทนโทษอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับสินค้าที่มันมีตำหนิเนี่ยมันจะมีราคาค่างวดสักเท่าไหร่กันล่ะครับ เศรษฐาเป็นจำเลยก็ทำนองนั้นแหละครับถึงอยู่ก็อยู่แบบไม่มีราคา ไม่สง่างาม ทั้งทั้งที่ตัวตนของเศรษฐาเนี่ยก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับมีศักดิ์มีสีแล้วก็มีเงิน เมื่อถูกสังคมหยามขนาดนี้เนี่ยเศรษฐี อาจจะทนงแล้วก็ลาออกมันก็เป็นไปได้ ทั้งหมดเนี่ยผมมโนหรือว่ามีมูลให้ฝอยกันเดี๋ยวก็รู้ครับไม่เกินกลางกันยานี้หรอกครับรู้แน่ๆส่วนเรื่องนายกคนต่อไปเนี่ยผมก็เคาะถามไปเล่นๆเท่านั้นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครตอบได้หรอกครับแม้กระทั่งตัวของทักษิณซึ่งเป็นผู้กำกับเกมและตัวเศรษฐาซึ่งเป็นผู้ที่ถูกเชิด ในเกมเองก็เถอะครับ ผมจะให้ดูปฏิทินการเมืองสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน เริ่มที่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมวันนั้นอัยการสูงสุดนัดให้ทักษิณเนี่ยไปฟังคำตอบในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง ต่อจากนั้นวันที่สองมิถุนายนเส้นตายของพรรคก้าวไกลจะต้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาคดียุบพรรคนะครับ เลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องฟังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดฟังคำพิจารณาวินิจฉัยวันไหนด้วย นี่คือวันที่สองมิถุนายน ถัดจากนั้นวันที่เจ็ดมิถุนายนราวๆนี้แหละครับ ก็จะครบกำหนดเวลาสิบห้าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เศรษฐาเนี่ยยื่นคำชี้แจง ถ้าเกิดเศรษฐาไม่ขอขยายเวลากับศาล น่าจะกำหนดวันนัดฟังคำวินิจฉัยตีวงให้หลวมๆเอาไว้เนี่ยก็น่าจะไม่เกินสิงหาคม วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีกปปส.ชุมนุมสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีกำนันสุเทพกับพวกรวมสามสิบเก้าคนเนี่ยตกเป็นจำเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนเกมทั้งในทางการเมืองในทางการสังคมทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะประเด็นคดียุบพรรคก้าวไกล ที่ยังพูดเต็มปากไม่ได้นะครับว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยมันก็ไปติดไอ้ตรงคดียุบพรรคก้าวไกลนี่แหละครับอย่าลืมนะครับว่าก้าวไกลเขามีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงด้วยกัน ถ้าเกิดยุบพรรคหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงไปรวมอยู่พรรคไหนโมเมนตัมทางการเมืองมันก็จะไปทางนั้นทันที ผมสมมติอย่างนี้กล่าวกันนะครับว่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปอยู่กับเพื่อไทยซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงบวกกับสสจากพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่ามีเสียงสูงถึงสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเสียงด้วยกันการเมืองตกหลุมอากาศทันทีพรรคร่วม ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติหรือแม้กระทั่งชาติไทยพัฒนาจากที่เพื่อไทยต้องง้อเนี่ยกลับจะต้องเป็นฝ่ายง้อพรรคเพื่อไทยเขาอะนะครับ ถ้าเกิดมาตกแบบนี้ปั๊บเนี่ยทักษิณใจเหิมขึ้นมาทันทีอาจจะส่งแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสืบต่ออำนาจของตระกูลชินวัตร ก็เป็นไปได้ หรือถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปรวมอยู่กับพรรคเป็นธรรม ซึ่งเป็นฝ่ายค้านด้วยกันและมีเสียงอยู่หนึ่งเสียง ตัวเลขของฝ่ายค้านเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นว่าพรรคเป็นธรรมเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง พรรคประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าเสียง พรรคไทยสร้างไทยหกเสียงพรรคครูไทยเพื่อประชาชนหนึ่งเสียงและก็พรรคใหม่หนึ่งเสียงรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสียงถ้าสูตรนี้ ถ้าคิดจะชิงการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ยากเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับแค่ได้พรรคภูมิใจไทยซึ่งมีอยู่เจ็ดสิบเสียงมาบวกอีกพรรคเดียวเนี่ยก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บวกเจ็ดสิบก็จะเท่ากับสองร้อยห้าสิบสี่เสียงเกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งแล้วกลายเป็นเสียงข้างมากแทนรัฐบาลเพื่อไทยซึ่งมีอยู่สามร้อยสิบสี่ในบัดดลเลย เพราะเมื่อขาดภูมิใจไทยไปเนี่ยเท่ากับว่าเจ็ดสิบเสียงรัฐบาลจะเหลือสองร้อยสี่สิบสี่เสียงกลายเป็นเสียงข้างน้อยเลยนะครับสองร้อยห้าสิบสี่กับสองร้อยสี่สิบสี่ ฝ่ายค้านสองร้อยห้าสิบสี่เสียงก็จะพลิกกลับมาเป็นเสียงข้างมากมีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลบริหารประเทศแทนรัฐบาลเพื่อไทยทันที ถ้าสูตรนี้ก็หมายความว่าตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วที่จะให้อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี กรณีพลิกขั้วพลิกข้างแบบนี้เป็นไปได้น้อยครับเชื่อว่าก้าวไกลมีพรรคสำรองเป็นสังกัดใหม่เตรียมไว้แล้วนะครับ ผมก็ยังให้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับในด้านที่ว่าเมื่อถูกยุบ ก้าวไกลจะใช้โอกาสนี้นะครับในการคืนสภาพจริงคือก้าวไกลคืนสู่เพื่อไทยหลังจากที่สวมบทแยกกันอยู่รวมกันตีมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าควบคุมอำนาจบริหารประเทศแทนรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ชัยธวัฒน์กับธนาธร และก็ก้าวไกล มีแต่พวกใกล้กล่าวเท่านั้นแหละครับที่ไม่ประสีประสาคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าคนทั้งสองคนเนี่ยแท้จริงแล้วคือเด็กในกางเกงใน ของทักษิณนะครับ เมื่อถูกยุบพรรค ก็ทำเซซังมาสังกัดพรรคเพื่อไทยแบบเนียนๆเป็นรัฐบาลพรรคเดียวด้วยกันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเสียงยึดมันทุกกระทรวงไปเลยให้สมกับที่เศรษฐาเนี่ยเคยประกาศเอาไว้ตอนหาเสียงจำได้ใช่ไหมครับ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมหาเสียงเหนื่อยยากมาหกสิบวันไข้ขึ้นอยู่สิบเอ็ดวันไม่มีวันหรอกครับที่ผมจะยกกระทรวงดีๆให้กับพวกแม่งครับไม่มีวันครับ เศรษฐาพูดเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ถ้าจะเอาไว้อีกสักพักหนึ่งก็อาจจะเป็นพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละครับเพราะว่าธรรมนัสก็ใช่อื่นไกลที่ไหนแล้วครับก็คนเพื่อไทยเพื่อทักษิณดีๆนี่เอง จากแป้งปลิ้น ไปเป็นเปลือกคุมพลังประชารัฐของลุงป้อมใครบ้างหรอครับที่ไม่รู้อะ สรุปก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าจะสรุปเรื่องการเมืองเรื่องรัฐบาลต่อจากนี้ไปว่าจะออกมาในทิศทางไหนเนี่ยต้องรอคำตอบสุดท้ายจากคำวินิจฉัยของศาลในคดียุบพรรคก้าวไกลก่อน อดใจรออีกสักนิดนะครับอย่างน้อยเนี่ยสองมิถุนาน่าจะมีคำตอบจากศาลว่าจะนัดฟังคำวินิจฉัยวันไหนกันแน่ก้าวไกล กับภูมิใจไทยพรรคสองพรรคนี่แหละครับที่เป็นตัวแปรการเมืองเรื่องรัฐบาลและก็เรื่องตัวนายกรัฐมนตรี เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยใครที่คุมสถานการณ์แล้วก็สร้างเงื่อนไขให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับได้ก็จะกดให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ใต้เงื่อนไขที่เสนอแล้วไม่มีทางจะปฏิเสธ เพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของเพื่อไทยเป็นใหญ่ที่ทอไม่เต็มผืนหลับไม่เต็มตื่นอุ่นหัวก็เย็นตีนจะอุ่นตีนก็เย็นหัวเข้าไปอีก ไม่ต้องมากหรอกครับขณะนี้ก็เถอะครับรัฐบาลเพื่อไทยสามร้อยสิบสี่เสียงเพียงเจ็ดสิบเสียงของภูมิใจไทยหายไปเนี่ยรัฐบาลจะเหลือเพียงแค่สองร้อยสี่สิบสี่เสียงคว่ำทันทีนะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดก้าวไกลคืนตัวในร่างจริงก็คือเพื่อไทย ภูมิใจไทยกับพรรคร่วมก็จะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเพื่อไทยเช่นเดียวกันฉะนั้น การเมืองช่วงนี้เนี่ยยังสรุปอะไรได้ยากครับปัจจัยตัวแปรทางการเมืองทางการสังคมทางการศาลเนี่ยมันเยอะนะครับ อ่ะเอาละนายกเศรษฐากลับจากทัวร์ยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม ดูท่านเนี่ยเหมือนกับเหนื่อยๆไปนะครับ แหม เป็นผมก็เถอะครับถ้าเกิดว่าถูกศาลรับคำร้องเนี่ยเท่ากับตายไปครึ่งตัวแล้วนะครับแล้วจะให้มาทำหน้าแป้นแล้นเหมือนตอนปกติดูมันจะเป็นคนไม่ปกติสักเท่าไหร่นะครับมือกฎหมายอย่างนายพิชิตก็ไม่อยู่แล้ว แล้วเหลือมือไหนนะครับที่จะช่วยเขียนคำชี้แจงศาลให้คมกริบประทับจิตบาดใจคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่านแหละครับมีไหมครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าเขายังเป็นสวอยู่แล้วก็ผมจะแนะให้ไปเชิญนายวันชัยสอนสิริ มาเป็นที่ปรึกษากฎหมายนายกรัฐมนตรี หรือไม่ก็ตั้งเป็นรัฐมนตรีแทนนายพิชิตไปซะเลยนะครับเพราะว่านายวันชัยเนี่ยเก่งทั้งด้านหมอความเก่งทั้งด้านหมอดูแถมยังขยันทำหน้าที่เป็น commentator ทางการเมืองที่แหลมเปียบอีกต่างหาก อย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้เป็นโฆษกรัฐบาลแทนนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ก็ได้ครับรับรองฝีปากไม่แพ้กันนะครับ แต่น่าเสียดายที่วันชัยยังต้องทำหน้าที่เป็นสวอยู่แม้จะพ้นไปแล้วก็ยังจะต้องรออีกสองปีกว่าจะมีตำแหน่งทางการเมืองได้นะครับ ถ้าเป็นนายกอบตแล้วก็ได้รัฐธรรมนูญเนี่ยอนุญาตเอาไว้พูดถึงสว เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็เป็นวันสุดท้ายที่มีการเปิดรับสมัครสวเท่าที่ดูเนี่ยมีปัญหาเริ่มจากกกต.เรื่อยมาเลยนะครับ แบบนี้ดูท่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยสงสัยว่าคงทำหน้าที่ต่อไปอีกนานนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าไอ้ที่จะเลือกกันใหม่เนี่ยจะตลอดรอดฝั่งไม่ฟ้องร้องกันอีรุงตุงนางหรือไม่ วันนี้ผมตั้งใจที่จะคุยประเด็นเรื่องเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอดปมการตั้งนายพิชิตขัดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง แต่ก็นั่นแหละครับมัวแต่แวะไปคุยเรี่ยราดหมดเนื้อที่ไปแล้วนะครับ วันจันทร์ก็แล้วกัน ถ้าไม่มีเหตุคั่นรายการเราจะคุยประเด็นนี้กัน แต่ผมดูหลักฐานอ้างอิงบ่งชี้ผิดจริยธรรมร้ายแรงจากสวทั้งสี่สิบท่านผู้ร้องแล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกเศรษฐาอย่างนี้ว่า เศรษฐาครับ ทำใจนะครับ ทำใจซะแล้วนึกซะว่าวาสนาของเราเนี่ยมันมีมาเท่านี้แหละครับ นะเศรษฐานะ